ทีมผู้สื่อข่าวนะครับหนังสือพิมพ์กระชอน .com นะครับได้ลงพื้นที่มายังที่โรงเรียนวัดนาคปรกนะครับเขตกรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับอปพรนะครับจากเขตคลองสานนะครับได้ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับเจ้าหน้าที่ทีมงานได้ฉีดพ่นทุกห้องเรียนนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจนะครับ แก่พี่น้องประชาชนแล้วก็ และชาวบ้านชุมชนในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียงนะเพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับให้แก่ผู้ปกครองและนักเรียนนะครับ เพื่อเป็นการต้อนรับในการเปิดเทอมในภายภาคหน้านี้นะครับ
นามของคณะผู้บริหารแล้วก็คุณครูทุกคนรวมทั้งกับ นักเรียนผู้ปกครองของโรงเรียนวัดนาคปรกก็ขอขอบคุณทีมงานนะคะ จากอปพรของเขตคลองสานนะคะ ฐานกรุงธนบุรีที่มาให้การสนับสนุนในการพ่นยาฆ่าเชื้อนะคะ ของโรงเรียนเราก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย และสิ่งสำคัญคือสามารถทำให้โรงเรียนวัดนาคปรกของเรา ทำให้ผู้ปกครองเชื่อมั่นนะคะ ในมาตรการการฆ่าเชื้อ การป้องกันโรคไวรัสโคโรนา 2019 ของโรงเรียนวัดนาคปรก ซึ่งจะเปิดในเร็วๆนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ
รังสรรค์ผลงานโดยกระชอน .com